สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมมื้อนี้เป็นมื้อ ทอดกฐินครับผมบุญกฐิน อยู่วัดป่าจันทมณีภูกระแตด้วยครับผมเริ่มมื้อนี้วันที่สิบห้าครับผม ติดตามชมนำกันนะครับ กำลัง จัดขบวน กฐินครับผมเริ่มจากหน้าวัดขึ้นไปครับผม หลังจากแห่ออกมาจากในบ้านแล้วครับผมมาตั้งขบวนใหม่ครับผม นี่คือกองกฐินวัดป่าจันทมณีภูกระแตครับผม ไปเที่ยง
ไม่อยากอ่าน
บุญกฐินครับผม บุญกฐินประจำปีครับผมมื้อนี้วันที่สิบห้าพฤศจิกาครับผม ที่วัดป่าจันทมุนีภูกระแตครับผมนี่ในโซนโรงทานครับผม คนหลายหลายครับพี่น้อง ส่วนนี้คือโซนโรงทานครับ นี่ครับผมโซนโรงทานจะมาอยู่อยู่ทางนี้ครับผม โซนโรงทาน ข้าวจีครับผมข้าวจี แล้วนี่เป็นน้ำเป็นโอเลี้ยงครับผมประเทศน้ำเย็นน้ำหวานครับผม นี่คือโรงทานครับผมประจำ ที่ บุญกฐินครับผมประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผมวัดป่าจันทมุนีภูกระแตครับพี่น้อง นี่คือโรงทาน หลากหลายเลยครับผม บุญกฐิน เมื่อนี้ครับผม คนหลายครับขนาดครับ อากาศร้อนๆครับผม โซนโรงทานครับผมมัน นี่คือโรงทานครับพี่น้องโรงทานที่อยู่ในกลุ่มนี่ครับผมนี่ในซอย ในโซนนี่ครับผมโรงทาน
มีค่าและประโยชน์ได้มารวมกันเป็นกฐินทานณวัดป่าจันทรมณีภูกระแตแห่งนี้อีกสักครู่นะครับจะได้ประกอบพิธีการนะครับด้านศาสนกิจในลำดับต่อไปในระหว่างนี้นะครับ ขออนุญาตตัดเตรียมความพร้อมสิ่งเล็กน้อยนะครับบางสิ่งบางอย่าง ในลำดับนี้ท่านหนึ่งท่านใดที่มีผ้ายาอันมีประโยชน์อันว่าสัทธาเทวมนุสสานังพระเจดีย์และพระพุทธศาสนากิจประจำปีนี้ให้สำเร็จประสิทธิ์ผลเป็นมงคลสวัสดีขอพระจงสถิตรักษาเราท่านทั้งหลายผู้มีธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้าอาการสามสิบสองอย่าหมองอย่าเศร้า ด้วยความเป็นพุทธมมกะของท่านทั้งหลาย ได้เจริญพระพุทธศาสนาให้อยู่ดำรงคงอยู่ตราบถึงลูกหลานและนับแบบนี้เป็นต้นไป กองทานของท่านทั้งหลายประเสริฐแล้วได้นอบน้อมถวายท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ที่เราท่านทั้งหลายผู้เป็นลูกเป็นหลานได้กระทำไปแล้วนั้นสายต้นตระกูลปู่ย่าตายายที่ล่วงลับดับขันไปแล้วทั้งลูกหลานทั้งหลายที่ประกอบสัมมาอาชีพในที่ใดถิ่นใด ให้จงเจริญมั่งให้จงเจริญมีเจริญสีเจริญสุขพิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลให้ปรากฏได้บุญทานการกุศลที่เราท่านทั้งหลายจงถึงแต่บรรพบุรุษญาติกาตั้งเจ็ดชั้นทั่วโคตรจงถึงลูกหลานทั้งหลายเจ็ดชั้นโลไปนับแต่นี้เป็นต้นไปจันทมณีภูกระแตแห่งนี้สืบไป ด้วยพรใดล้ำคำใดเลิศสิ่งใดประเสริฐขอบังเกิดเป็นมงคลในวันนี้เป็นต้นไป ข้าพระเจ้าทั้งหลายขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้จงแผ่ไปให้ไพศาลซึ่งคุณบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมเคยรักสมัครใคร่ขอให้ได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอมารับบุญกุศลผลของฉันและโมทนาทั้งสิบหกห้องช่องชั้นฟ้า ลำดับนี้นะครับเมื่อ ตัดเตรียมความพร้อมแล้วนะครับลำดับต่อไปนะครับ จะได้กราบเรียนคณะท่านเจ้าภาพนะครับทำการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและกล่าวสมาทานศีล
คุณแม่ชีไพจิตรเจดีวัดป่าจันทรมณีภูกระแตหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท นางสมบูรณ์นายวิษณุวัฒน์นางสาวธิดารัตน์แสนเหวินอุทิศให้นายประดิษฐ์แสนเหวินจำนวนหนึ่งแสนบาท คุณทิติรัตน์เหลี่ยมธนพันธ์พร้อมครอบครัวจำนวนหนึ่งแสนบาท นายชุมพลนางชุมพรขจรเจริญศักดิ์พร้อมครอบครัวจำนวนหนึ่งแสนบาท คุณกมลรัตน์ผู้ตระกูลนางสาวสองหนึ่งไทยแลนด์จำกัดอุทิศให้นายอิซามุคาวาชิมะ นายสมชายคุณรัชนีกรแซ่เล่าพร้อมผู้ฟังร้านสมชายค้าไม้ตราหงคุงคุณพ่อทองมนคุณแม่บุญศรีนายสาธิตนางพรชนกรองหานามสามหมื่นหกพันบาทคุณพรศรีนางสาวสิริวัฒนาพิมพราพร้อมครอบครัวจำนวนสามหมื่นบาทนางนพมาศนายอนุวัฒน์ นายชนุมุกประเสริฐจำนวนสอง